สุขสำบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีแพงเบิดสุขุสุขคน สบายดียามเช้าๆพี่น้องเด้อ กับเช้าบรรยากาศที่ครึ้มๆแหน่จักหน่อยพี่น้องเอ้ย เนาะครึ้มๆแหน่จักหน่อย หลังจากที่ฝนเทกระหน่ำลงมาอย่างหนักเลย เมื่อคืน อย่างหนักอย่างหน่วงเลยเทกระหน่ำลงมาตั้งแต่ จักโมงบุนี่ ตั้งแต่ประมาณ เจ็ดแปดโมงพู้นแหละ ประมาณแปดโมงบ่ แปดโมงกลางคืนนั่นแหละ เนาะ จน ว่าอย่าว่าเบิดคืนเอาซื่อๆพู้นแหละพี่น้องเอ้ย เนาะหลังคาก็อยากรู้พู้นแหละเวลาตกนะก็ ไปเบิ่งนำกันว่าน้ำมันหลายหาใดมันน้อยมันหลายหาใดอยู่ทุ่งนาพุ เฮายังบ่ทันได้เมือพี่น้อง เฮาน่ะบ่ทันได้เมือเด้อ มายามถ้าพ่อเพิ่นนั่นแหละเป็ดบ่คือลงตะกร้าไว้แท้แต่เช้าแท้นั่น ลงไปเหยียบก้าหมุ่นเบิดแล้ว เสียงเขียดฮ้องสนั่นอยู่ ตอนนี้นะ ทั้งเขียดทั้งกบเลย ย่านมาอีฝนนี่เพราะว่ามันครึ้มเบิดทีบเลย นี่เด้มันมืดเบิดเมฆหลายว่าซั่นซะ ย่านมันลงมาโยนลงมาอีกอยู่ ของว่าพายุสิเข้าเด้วันที่สิบสี่วันที่สิบหกว่าซั่น มาอีหลี นี่ยังบ่ฮู้เด้อว่าบ้านโนนหังตกหรือบ่หรือจั่งใด เนาะเพราะว่าบ่ทันได้ถาม บ่แม่นบ่ทันได้ถามถามแล้ว ทางบ้านยังบ่ตอบ ลงมานอนเมื่อคืนนี่ก็ประมาณตีหนึ่งนี่แหละ ตั้งใจว่าสิ ลุกไปเยื้องกบ พอนอนไปเท่านั้นแหละพี่น้องเอ้ย มาฮู้เมื่ออีกทีก็แจ้ง <laughs> หมอเคยละสิไปไถนา อยู่โนนหังนะคันฝนส่ำนี้นะ ดำแล้ว ดำนาแล้วล่ะ เพราะว่ากล้ายาวเลยเด้ แต่เราคิดว่ามันต้องตกนักวันน่ะมันก็ต้องตกคือกันพี่น้อง ยาวกว่าเพิ่นหลาย กำลังว่าแห้งแล้งเมื่อวานนี่ มันแห้งมันแล้งเมื่อวานเดี๋ยวไปหาเห็ด ได้เห็ดจากดอก ตกกลางคืนมาว่า ฝนโยนลงมา มันหัวบ่ในไร่นี่นะ มันหัวไปไร่นี่เลยบ่มีน้ำ คิดถึงภาพ บรรยากาศเก่าๆพี่น้องเอ้ย เนาะ ภาพอดีตเก่าๆหั้นแหละฝนตกแต่เช้าก็เอ้ย พากันโลกกาแล้วแต่เช้า กับพี่กับน้อง พ่อก็ไถนา น้ำมากบ่ พ่อก็ไถนา คาดนาเฮาก็พากันโลกกาแล้วกับเอื้อยกับน้อง บรรยากาศตอน ยังอยู่นำกันพี่น้องเอ้ยยังอยู่ในครอบครัวเดียวกัน ย้านบ่ทันขมุกขมุย ไถบ่ไถควายเด้ตอนนั้น นี่เด้ทางนี้ยังบ่ทันอิ่มนี่หรือว่ามันหัวบ่นี่ นี่ อ้อควายไผแล่นอยู่ลุ่มพู้น ควายไผคือห่าวดงๆแท้อยู่ลุ่มพู้น สิลงมาฮอดห้วยพู้นแหละเพิ่นว่า ส่วนไปลัดป่าสิลงไปเบิ่งดูน้ำห้วยมากนะ เด้นี่ ซ้ำนี่พอดีดำพี่น้องเอ้ยนี่ พอดีเป็นขี้ตมนี่ นี่ไถตอนนี้เลยเพราะว่ามันอิ่มแล้วไถตอนนี้เลย ไถแล้วก็ขาดเลยนี่พอดีดำ พอดีทันน้ำเลยนะนี่ละ ดำเลียนไห้ลงเลยนี่ นี่แหละคันแดนหน้าเฒ่าแม่แหละนี่เลาะลงไปนี่ สิเป็นคันแดน คันแดนตามไห้นี่ลงไปเลย สองไห้นี่ แม่นหน้าเพิ่นนี่ นี่สองไห้นี่ก็แม่นเลาะเลาะขึ้นไปหัน นี่มาเบิ่งพี่น้องคันแดนไปลงไปจังซี่แหละ หน้าเพิ่นน่ะ แต่กี้เฮ็ดนากันนี่ คงมีแต่ซุมเฮาเนาะพ่อแม่นั่นนี่ บ่ได้เฮ็ดนาหลายบ่อน ควายไผพี่ อ๋อแม่นซะบ่ หึ จักบ่จักฮอดควายเจ้าของล่ะเพราะว่าเราบ่ได้ค่อยอยู่เนาะ ก็สิบ่ฮู้ มันคือแล่นมาแต่ผู้ส้มผู้ บ่ไปดอกพี่มันขึ้นต้นขามพี่แหละ นี่นาเพิ่นน่ะลงมานี่นี่ตามคันแดนลงมานี่แหละ ตามคันแดนมา ไร่นี่ก็สองไร่นี่ก็แม่นนี่นาเพิ่นนี่ สิไปนี่ เพราะง่ายๆซะที่ไถหุดนี่แม่นเบิดแหละ เนาะเพราะนาคนอื่นเพิ่นยังบ่ทันได้ไถหุด นาเพิ่นน่ะไถหุดแล้ว ฟังเอาเสียงเขียดฮ้องสนั่นอยู่ ไผก็เลาะหาหยังอะน่ะ เลาะเก็บหอยติ เมื่อคืนลงย่างกบอยู่บ่ โอ้เสียดายเด้ ข้อยว่าสิลงอยู่ นอนแล้วบ่รู้เมื่อที่พี่ชัง ลงมาคือสิได้ ทีแรกว่าประมาณ สามสี่ โมงสิลงมาว่ะ นอนหัวเมื่อมาเบิ่งกัน โมงเพราะว่าห้าโมงกว่าโอ้ย มันบ่แม่นเลยเด้อนี่ว่ะ นี่เด้นาไถหุดกับบ่ไถหุดมันต่างกันเด้ ตัวไถหุดนี่มันสิ น้ำค้างนี่ น้ำขัง ตัวบ่ไถหุดนี่ แห้ง แห้งอยู่
น้ำกินลวดให้นะ ถึงว่ายังเศร้าแห่งเคิงเคิง คนก็มีปลาก็มีใจ
บ่แล้วมันบ่ได้ มันมันน่ะเด้ฝนบ่ตกแต่เฮิงแล้วมันก็ ยังบ่ทันอิ่มหั้นแหละ ก็มันขาดไปนำมันหุไปนำ เบิ่นไปตึงแหว่าซั่น พอน้องแคทและคนนี่ ไปตึงแห เอาปลา
ถ่ายบ่ได้นี่ ถ่ายบ่ อาสบายดีพี่น้องไปไปหวานแหกับพามเด้อ
วันแหกับพาม
ไปไป พาพาหวานแห ดักปลา
น้ำมากกับใครอยู่ไปหว่านแหกันนี่
เป็นอะไรแต่พอได้ลงหอดหวยครับ
อ่าตัวดีแต่น้ำบ่ท่วมงัวเนาะเมื่อคืน อยู่กลางทุ่ง น้ำท่วมงัวแล้วพอแห้ง สิได้คั่วกันอีกบ่ได้เว้า
โตตายบด
จักสิเฮ็ดแนวใดแหละเนาะ
กลางเว้นน่ะข่อยไฟอยู่ป่าแตกกันเลย กลางคืนบุกล้า นั่นแหละสิไปน้ำไฟ
เสียงน้ำบ่ทัดๆอยู่นะ อันนี้หน้าหลุมเพิ่น หน้าหลุมเท่าแม่ตัวนี้ ที่ไทยหุดนี่ ขึ้นไปนี่แหละที่หน้าไปจะขึ้นหลอมไปนี่ ว่าง่ายซะคือมันตัดสื่อไปนี่พี่น้องเอ้ยนี่ตัดสื่อไปนี่ สื่อไปนี่ ตัวนี้จะเป็นหลอมนา ไปฮอดพุ่น เอ้าสิไปลัดอยู่ไสนะพี่ โอเคพี่น้องจบคลิปไปสมีเนาะขอบคุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชม ถ้าเบิ่งคลิปต่อไปแล้วไปไปลัดปลากับเพิ่น กับพี่อ้ายเฮานี่แหละเป็นผัวเจดำ เนาะผัวเจดำกับเอื้อยเจสายแดกนั่นแหละ ไปเบิ่งไปชมกันเพิ่นจะไปลัดปลาว่าสิได้จักโตเนาะ จบคลิปไปส่ำนี้แหละ เอาไว้พ้อใหม่คลิปหน้าพี่น้องเอ้ยขอบบุญขอบคุณที่เข้ามาเบิ่งมาชมเนาะ ฝนตกแฮงอีหลีจนน้ำห้วยมากพุ่นแหละ ฝากไปกดติดตามช่องน้องลัดดาวัลแหน่เด้อพี่น้องเอ้ยเนาะ ช่องสาวจินดาบาสวรรค์นำแล้วก็ แล้วก็พี่ช้าง ถ้าลุ้นคลิปต่อไปพุ่นแหละเนาะไปแล้วสบายดีสบายดี เฮ้ยอย่าพาบ่พาไปพี่น้องให้พี่น้องเบิ่งน้ำห้วยก่อน มันมากน้อยมากหลายเท่าใด จังต่อ พุ่นน่ะน้ำห้วย น้ำลายพี่น้องเอ้ย ลัดบ่ได้ดอกน้ำมันหลายบ่เห็นปูเห็นปลา จบคลิปพี่น้องเอ้ยเพราะว่าน้ำหลายเนาะ ไปแล้วสำบายดีสำบายดี